สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้อยู่กับจอยชนทิชาในรีวิวบันเทิง ทูไนท์ นะคะ เริ่มต้นข่าวแรกค่ะ เราไปที่ข่าวของพี่หนุ่มศรรามกันนะคะ ที่ออกมาเปิดใจถึงอดีตภรรยาค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยขอดูพฤติกรรมก่อนนะคะ ส่วนคุณภรรยาเองพี่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะ ก็ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวค่ะว่าสักวันต้องได้เจอค่ะ พี่หนุ่มศรรามนะคะได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกในรายการแฉเล่าถึงสาเหตุของการจบความสัมพันธ์กับคุณติ๊กว่าหลักๆเนี่ยมาจากเรื่องของหนี้สิน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตนก็ช่วยมาตลอดนะคะ ขอให้บอกความจริง ในแต่ละเดือนเนี่ยพี่หนุ่มก็ยังให้เงินเดือนภรรยาอีกเดือนละ สามหมื่น บาท ไม่รวมค่าใช้จ่ายภายในบ้าน ส่วนกรณีที่คุณติ๊กเนี่ยไปแอบกดเงินออกจากบัญชีธนาคาร สุดท้ายพอพี่หนุ่มรู้ความจริงก็ไปถอนแจ้งความยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยอดทนแล้วก็ช่วยมาเสมอนะคะ จนสุดท้ายมันไม่ไหว เพราะเจ้าหนี้เนี่ยตามมาถึงที่บ้านนะคะ เลยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคุณแม่แล้วก็ลูก จึงตัดสินใจหย่าและประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ส่วนสถานภาพตอนนี้ก็คือโสด เรื่อง return ตอนนี้ก็คงยากค่ะ แต่ก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณติ๊กปรับปรุงตัวนะคะ ถ้าหากว่าดีขึ้นก็พร้อมที่จะให้เจอลูก โดยพี่หนุ่มบอกว่าอาจจะเป็นภรรยาของผมไม่ได้ แต่ทั้งชีวิตของเขาจนตาย เขาคือแม่ของวีจิค่ะขณะที่ด้านของคุณติ๊กนะคะก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะ ด้วยการโพสต์ภาพของน้องวีจิ พร้อมกับเขียนข้อความถึงความรักและก็ความคิดถึงที่มีต่อลูกสาวนะคะ พร้อมกับบอกว่าสักวันเราต้องได้เจอกัน รวมถึงให้กำลังใจตัวเอง ในการแก้ไขปรับปรุงตัวว่าอดีตช่างมันปล่อยผ่านทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ มาต่อกันที่คุณเป้ยปานวาดกันดีกว่านะคะ มีไอเดียเก๋ๆค่ะ ของดรับของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาวน้องปาลินนั่นเองค่ะ เปลี่ยนเป็นการเปิดบัญชีนะคะ เพื่อให้แฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมทำบุญกับน้องแทนค่ะ โดยคุณเป้ยปานวาดค่ะ โพสต์เล่าว่าปกติแฟนๆก็จะส่งของขวัญวันคล้ายวันเกิดมาให้น้องปาลินลูกสาวของเธอค่ะ แต่อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ขอให้แฟนๆเนี่ยเปลี่ยนจากของขวัญวันเกิดเป็นการโอนเงินบริจาคเข้าโรงพยาบาลโดยตรง เพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้เงินจำนวนทั้งหมด หกแสน กว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ และในวันนี้ สิบเอ็ด กันยายนก็เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบสองขวบของน้องปาลิน แม่เป้ยนะคะ ก็เลยขอเปิดบัญชีให้แฟนๆร่วมบริจาคเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ เป้ยแล้วก็น้องปาวินปาลินเนี่ยนะคะ ก็ได้นำอาหารเครื่องดื่มรวมถึงของใช้จำเป็นต่างๆ ไปมอบให้กับเด็กพิการซ้ำซ้อนด้วย ยังไงรีวิวบันเทิงนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็ขอ happy birthday น้องปาลินมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่คุณเนยโชติกากันบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าหวานสุดๆ เพราะคุณสามีเนี่ยจัดเซอร์ไพรส์นะคะ วันครบรอบแต่งงานพาไปดินเนอร์สุดหรูแถมยังได้ดอกไม้ช่อโตอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของคนบันเทิงที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณเนยโชติกาแล้วก็สามีคุณอาร์มจันสิรินะคะที่ตอนนี้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมาถึงสี่ปีแล้วแถมยังมีลูกน้องอาคินแล้วก็น้องลาลินเป็นพยานรักเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานะคะเป็นวันครบรอบสี่ปีของการแต่งงานกันงานนี้หนุ่มอาร์มก็เลยถือโอกาสพิเศษนี้จัดเซอร์ไพรส์พาศรีภรรยาไปดินเนอร์ฉลองบน rooftop ของร้านอาหารสุดหรูค่ะพร้อมกับหอบดอกกุหลาบสีขาวช่อโตมาให้ด้วยเล่นเอาเนยเนี่ยปลื้มสุดๆไปเลยละค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้กับน้องจุ๋ยกันบ้างดีกว่านะคะขอประกาศว่าตอนนี้เนี่ยขอหยุดพักงานทั้งหมดนะคะเพื่อจะปั๊มทายาทนั่นเองละค่ะ แต่งงานกันมาจะสามปีแล้วนะคะสำหรับคู่ของจุ๋ยวรัทยาแล้วก็คุณพุทธพุทธิชัยค่ะที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็พยายามเดินหน้าปั๊มลูกอย่างเต็มที่แต่ก็ยังไร้วี่แววล่าสุดนักข่าวมีโอกาสได้เจอกับจุ๋ยค่ะก็เลยอัปเดตถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยซึ่งเธอก็เผยว่าหลังจากปิดกล้องละครเรื่องเพลิงรักเพลิงแค้นเธอกับสามีก็ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติแต่ลูกก็ยังไม่มาสักทีเลยไปปรึกษาแพทย์ค่ะซึ่งมาทราบภายหลังว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนที่คาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียดในการทำงานตอนนี้ก็เลยตัดสินใจพักงานเบื้องหน้าทั้งหมดเพื่อปั๊มลูกโดยเฉพาะไปฟังเสียงของจุ๋ยกันค่ะ
ถ้าเป็นตัวเองเล่นละครเองอะค่ะน่าจะยาวๆเลยแหละคือก็ด้วยความว่าวางแผนว่าจะจะมีน้องอยู่แล้วอะค่ะก็คือก่อนหน้านี้ที่จุ๋ยเล่นเพิงรักเพิงแค้นอะจุ๋ยก็ก็มีความกังวลว่าเอ๊ะถ้าตอนนั้นจุ๋ยมีมีน้องเนี่ยเพื่อนๆนักแสดงทีมงานจะจะยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเอ่อถ้าถ้าเราถ้าเราแบบท้องหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นจะต้องหยงต้องหยุดเพราะตอนนั้นเรื่องบทเรื่องอะไรมันยังไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีความกังวลมันเลยอาจจะกลายเป็นความเครียดพอเป็นความเครียดแล้วฮอร์โมนก็ตก เออก็เลยแบบก็เลยไม่มีในช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะทีนี้พอปิดกล้องไปแล้วเนี่ยก็ต้องปรับปรับร่างกายค่ะต้องมีแบบเหมือนกินวิตามินด้วยอะไรเงี้ยกินกินเอ่อปรับเหมือนข้างในให้มันฮอร์โมนมันสมดุลนะคะเพื่อที่จะมีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าตั้งใจมีอีกครั้งหนึ่งปรึกษาทุกที่ที่แบบรู้จักคุณหมออะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมานะคะแล้วก็เหมือนตอนนี้จุ๋ยก็อยู่ก็ดูแลตัวเองอยู่อย่างเช่นแบบไม่นอนดึกมากกินอาหารที่มีโปรตีนเยอะอะไรเงี้ยค่ะพยายามเหมือนดูแลร่างกายให้แบบหกเดือนหลังจากเนี้ย มันร่างกายเราพร้อมเต็มที่แล้วเดี๋ยวพอปิดกล้องละครที่ตัวเองเป็นผู้จัดเองเนี่ยก็จะจะเหมือนเริ่ม เริ่มที่จะวางแผนต่อแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาจำลองบรรยากาศแฟนมีตออนไลน์กับพระเอกหนุ่มพลณวัฒน์นะคะเดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าจะสนุกสนานขนาดไหนแต่ว่าไปเจอกับหนุ่มพลได้แน่ๆนะคะในวันที่สิบแปดกันยายนนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เรามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เพราะธรรมชาติ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุด จะอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุด ถั่งเช่าเวชพงศ์โอสถ ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ
เตรียมลิ้นให้พร้อม แล้วมาพบกับสุดยอดเมนูดังจากร้านดังทั่วประเทศ กับโปรโมชั่นแบบจุกๆ กว่าร้อยร้านดัง ในลิ้นติดโปรแฟร์ สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้า งานนี้ขอบอกเลยว่าไม่ควรพลาด
เป็นมะเร็งทีก็เดือดร้อนทั้งครอบครัว
กดเงินสด
จ่ายค่ารักษาจนหมดตัว ทำประกัน ซี ไอ Super Protect คุ้มครองมะเร็งและโรคสมอง เป็นไม่เป็นก็ได้เงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบี้ยคงที่ สิบ ปี คุ้มครองจนอายุครบ เก้าสิบ ปี ซี ไอ Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ราศีใดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ราศีใดระวังคนใกล้ตัวโกงเงิน
คุณดูศึกสิบสองราศีไง คุณรู้ก่อนใคร
หัวหน้าอยู่ไหน
หัวหน้าเป็นผู้ชายแบบอย่างยังไง
ติดเมีย
มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่กับคอนเสิร์ตที่ไม่ได้มองด้วยตา แต่เห็นด้วยใจ กับ Clear Light in the Dark เห็นด้วยใจ Charity Concert
ถ้าเขาเป็นแม่เธอจะจำเธอจะจำไหม
รายได้มอบให้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ Live Streaming พร้อมกันทั่วประเทศ วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ยังรักแค่ไหนก็รับไม่ได้อีกแล้ว
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
ประกัน ซี ไอ Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเทียบผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการรีวิวบันเทิงทูไนท์ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็อยู่กับน้องพลณวัฒน์อีกแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตบมือสิคะทุกคนเออ เมื่อตอนเย็นเราคุยกันไปบ้างแล้วถึงกับคอนเซปต์ที่เราจะมีการ
ครับ
fan meet กับแฟนๆแล้วพี่เราก็ถามไปแล้วว่าเคยมี
ใช่ ครับ
fan meet ไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะให้พลอ่ะลองจำลอง
ครับ
เกมที่พลจะไปเล่นกับแฟนๆในวันที่ที่สิบแปดที่จะถึงนี้เผื่อแฟนๆคิดไม่ออกว่าแบบเอาจะแฟน
ครับ
fan meet ยังไงเพราะว่ามันต้องผ่านซูมใช่ไหมแล้วเราจะเล่นเกมอะไรยังไงกันอะไรอย่างนี้นะพลแบบว่าเต็มที่เลยนะ
ใช่ อืม ได้ครับ
เต็มที่เลยนะอย่างที่ทราบกันดีว่าน้องพลเนี่ยเป็นพระเอกคู่จิ้นกับน้องบัวใช่ไหมคะเล่นละครด้วยกันมาสองเรื่องแล้ว
ครับ ครับ
ตราบาปสีชมพูที่ตอนนี้กำลัง
รีรันอยู่ครับ
rerun อยู่นะคะแล้วก็พราวมุกที่ได้ข่าวว่าเพิ่งปิดกล้องไปด้วยป้าเออตอนนี้ก็มีแฟนคลับที่ติดตามทั้งคู่เนี่ยเยอะมากๆเลยดังนั้นพี่จอยจะขอเริ่มเกมแรกนะคะเกมที่มีชื่อว่าทายดวงตานางเอกคู่จิ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวพี่จอยจะมีภาพมาให้ดมแล้วก็ให้ทายให้ชมแล้วก็ให้ทายว่า
เพิ่งปิดกล้องใช่ครับ ครับ
ตาคู่ไหนเป็นของน้องบัว
ครับ
อ่า อ้าวให้ให้น้อง โอเค โอ้ยง่ายอ่ะ
<laughs> ครับ
ทายทายเลยทายเลย เอาวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ก่อน
อ่า
หมายเลขหนึ่งยังไง
หมายเลขหนึ่งเลยครับ อืม ไม่ ผมไม่เคยเล่นด้วยแน่เลยหมายเลขหนึ่งหรือเปล่าแต่หมายเลขสอง้เคยเล่นด้วย
เอ ย อ่ะเอามั่นใจก่อนมั่นใจอันไหนอันไหนไม่ใช่ก่อนอันไหนไม่ใช่
หมายเลขหนึ่งไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แต่เราไม่มั่นใจว่าใครใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วหมายเลขสองล่ะ
หมายเลขสองนี้ผม เออเป็นละครเรื่องล่าสุดที่ on air ไป
อืมก็คือเล่นกับนางเอกคนนี้
ใช่ครับ
แต่แต่หมายเลขสามอันนี้มั่นใจ
ใช่ครับ ชัวร์
ชัวร์เลยชัวร์ว่าหมายเลขสามคือ
<laughs> ครับ
คือน้องบัว
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วทีมงานเขาบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยเคยเล่นเคยไม่ใช่อ๋อนี่ก็จะพลิกล็อกไปนิดนึงเออทั้งสามคนเนี่ยเคยเล่นกับพลมาทั้งแล้วทั้งหมดนะ
ไม่ใช่อ่ะ <laughs> โอเคงั้นหมายเลขหนึ่งผมก็รู้แล้วครับ
อ่างั้นรู้แล้วงั้นงั้นให้พลทายแล้วกันเอาสรุปหมายเลขไหนคะ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามถูกไหมคะคุณผู้ชมคะ อ่า
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ง่ายเนาะตาน้องนางบัวจำง่าย
ครับ ก็เล่นละครด้วยกัน
เออแบบจ้องตากันบ่อยอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ ก็ ก็คือในซีนมันต้องเข้าฉากด้วยกัน
อ๋อ ทำไมดูเขินๆอ๋อ
ก็ก็ก็เหมือนผมกับพี่จอยอย่างงี้ก็ต้องแบบมองหน้ากันมองตากัน
อ๋ออ๋อนี่แฟนๆเขาอาจจะเขินพี่หรือเปล่าพี่อาจจะได้เล่นเกมใกล้ชิดกับพลมากเลยนะตอนนี้
ครับ
<laughs> อ้าวถามการทำงานกับน้องบัวหน่อยค่ะว่าหลังจากที่เราเล่นละครด้วยกันมาเรื่องนี้เรื่องที่สองละ
ครับ ครับ
นะคะก็สนิทสนมกันมากขึ้นทำงานด้วยกันมากขึ้นการทำงานกับน้องบัวในเรื่องพราวมุกนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ทำงานง่ายครับ เพราะว่าเราเคยเจอกันเรื่องตราบาปสีชมพูมาแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ ก็คือแบบคือแบบเราไม่ต้องไปแบบมาเวิร์กช็อปหรืออะไรมากคือเวิร์กช็อปเขาแค่เข้าเข้าเข้าไปในบทละครเฉยๆเท่านั้นเองคือแบบไม่ต้องมาละลายพฤติกรรมอะไรเลยก็คือแบบเคยเล่นกันมาก่อนแล้วเงี้ย
อืม ค่ะ อืม อืม เรื่องราวของพราวมุกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงเล่าให้แฟนๆเกริ่นๆให้แฟนๆได้ฟังกันเผื่อใครจะรอติดตามกับละครเรื่องนี้
ก็คือเป็นเรื่องคือระหว่างตัวผมในชื่อชลันทรนะครับตัวบัวก็จะชื่ออ่าพรามุกก็คือจะแบบถูกจับให้แต่งงานกันอะไรอย่างนี้ใช่
ค่ะ อืม โอ้
เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ผมเนี่ยเป็นแบบเป็นคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มีความเชื่อว่าอ่าแต่งงานแล้วเนี่ยจะทำให้เนี่ยเรารอดใช
อืม อืม ร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างนี้
่
แต่ว่าแต่งงานแล้วจะเป็นอะไรยังไงก็ต้องไปติดตามในละครเรื่องพราวมุกนะคะ
ใช่
น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้เพราะว่าปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
มาถึงเรื่องราวที่สองเกมที่สองได้ข่าวมาว่าน้องพลเลี้ยงสุนัขชื่อน้องมันนี่
ใช่ครับ
น่ารักมากๆ แล้วเวลาเล่นกับน้องนี่ต้องพูดแบบเสียงสองอะไรยังไงนะคะทำให้พี่ฟังหน่อย
เสียงสอง <laughs> มันนี่ก็มันนี่มันนี่มันนี่อะไรอย่างงี้ใช่
อ้าว ทำไมพี่เขินอ่ะ มันนี่อ๋อต้องทำเสียงสองเล่นกับเล่นกับน้องหมา
ใช่ ถ้าหมามันตัวเล็กน่ารักน่ารัก
เออแล้วเลี้ยงมานานหรือยังคะสุนัขพันธุ์
เลี้ยงมาอ่าประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับ
โอ้ก็อยู่กับเรามานานแล้วเหมือนกันเนาะก็ถือว่าเป็นลูกของเราเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้พี่จอยก็เลยมีเกมมาให้ทายนะคะ ว่าทั้งสามรูปนี้รูปไหนเป็นมันนี่ <laughs> จะตอบนี่บอกเลยนะว่าเลี้ยงมาเจ็ดปีถ้าตอบไม่ถูกนี่มันนี่นี่งอนแน่นอนอ่ะเอออ่ะทีมงานรูปพร้อมไหมคะ
<laughs> ตายแล้ว เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอองงเลยอ่ะพี่จอยก็งงเหมือนกัน
ผมว่าทั้งสามตัวหมาผมหมดเลย
เฮ้ยจริงเปล่า
<laughs> ผมว่าใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่
โอ้อะทีมงานยังไงคะทำไมทำไมถึงคิดว่าทั้งสามตัวถึงใช่มันนี่
จริงๆคือแววตามันเหมือนกันหมดเลยอะ
จริงเหรอเรารู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ผมว่าใช่นะ
อ่าอ้าวเดี๋ยวไปดูคำตอบดีว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
ถูกต้องโอ้โหนี่มันนี่ต้องรักมากเลยนะเนี่ยแบบแปล่ว่าจ้องตามันนี่บ่อยมากถึงจำได้ว่าแบบเป็นหมาเรา
นี่ ใช ใช่ผมก็กลับบ้านไปเวลาเหนื่อยๆก็แบบ
อ๋อจ้องตาชอบจ้องตาอุ้ยเขินมันนี่จังเลยอะเขินทำไมอะ
มองใช่จ้องตาหมาบ่อย
<laughs> อันนี้เป็นเพียงแค่การทดลองสนุกสนุกเท่านั้นเป็นเกมจำลองที่เราเอามาร่วมสนุกให้แฟนๆได้ลองชมกันก่อนว่าวันจริงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ให้พลชวนแฟนๆหน่อยสิที่เขาอยากจะไปร่วม Meet กับ Meet and Greet กับเราในวันที่สิบแปดกันยายนนี้
ครับผมก็อ่าฝากถึงแฟนๆนะครับผมใครที่โชคดีใน ห้าสิบ คนในแอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็เตรียมเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับส่วนใครที่ไม่ได้อ่าชมใน
อืม
Zoom นะครับก็สามารถที่จะชมผ่าน Facebook Live ได้ทาง ซี เอส สาม Concert เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ยังได้ร่วมกิจกรรมด้วยทาง Facebook ครับผมก็มาติดฝนไปกับพลวัตมาแบ่งปันรอยยิ้มมาแบ่งปันความสุขไปด้วยกันนะครับผม
อืม อืมแล้วพลตอนนี้เตรียมพร้อมไปอะไรขนาดไหนแล้วบ้างคะ
ก็มีเตรียมเรื่องของอ่าร้องเพลงเรื่องของอ่าการเล่นดนตรีด้วยที่จะมีโชว์เซอร์ไพรส์แฟนๆครับผม
อืม อืม มีโชว์เซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
อ๋อแล้วเพลงล่ะเราแฟนๆจะได้ฟังเพลงจากพลนี่กี่เพลง
ใช่ครับ ก็ ก็บอกว่าเป็นเพลงที่แบบผมไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลย
อ๋อ
เป็นเพลงที่ ใหม่สำหรับทุกๆคนด้วย
ใหม่ใหม่ใหม่ทั้งสำสำหรับพลด้วย
คนด้วยใช่ครับ
ใหม่สำหรับแฟนๆด้วย
ใช่
แล้วกติกาการร่วมสนุกสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมสนุกเพิ่มเติมยังสามารถร่วมสนุกได้อยู่ไหมคะ
ตอนนี้ยังยังร่วมสนุกได้นะครับ ก็คือเพียงแค่เข้าไปใน Facebook ซี เอส สาม Concert นะครับ
อืม
แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้ภาพกิจกรรมนะครับ ว่าถ้าคุณติดฝนกับพลเนี่ยคุณจะทำอะไร
อืม
คุณอยากทำอะไรกับพลอย่างนี้
อืมนอนซบได้ไหมคะ
อ่าก็ได้ครับผมไปเขียนคอมเมนต์ได้เลยครับผม
<laughs> เออ
ก็สามารถไปร่วมสนุกไปตอบคำถามกันได้ถึงวันที่
เออ อืม
สิบสาม กันยายนนี้ครับผม
ค่ะ ก็ถึงวันที่ สิบสาม
กันยายนนี้วันอาทิตย์นี้ครับ
กันยายนนี้ก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้ยังมีเวลาในการร่วมสนุก แล้วก็ไปแฟนมิตกับพลได้รับรองเลยนะคะ
ใช่
ว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอน สุดท้ายให้พลฝากผลงานหน่อยสำหรับแฟนๆที่รอติดตามผลงานของพลอยู่ตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างคะ
ครับผมก็ฝากเรื่องอ่าพรามุกด้วยนะครับก็ปิดกล้องไปแล้ว แล้วก็เรื่องเก็บแผ่นดินที่ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องคู่เวรที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับผม
อืมอย่างที่พลได้บอกไปนะคะว่าสำหรับใครที่อยากจะไปร่วมสนุกกันนะคะ ยังมีเวลาถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ ก็เข้าไปตอบคำถามได้ในแฟนเพจของ ซี เอส สาม คอนเสิร์ตนั่นเองค่ะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ คนที่ได้ใกล้ชิดกับพลแบบดิฉันก็ได้นะคะเออลองไปลองไปยังมีเวลาอยู่นะคะ แล้วก็ไปตอบคำถาม แต่ถ้าเกิดว่าใครร่วมสนุกไม่ทันก็สามารถชมไลฟ์ได้ทางแฟนเพจนะคะ ซี เอส สาม คอนเสิร์ตนั่นเอง วันนี้ต้องขอบคุณน้องพลมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกัน
ครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ